ถ้าเกิดแอดมินพูดถึงคุณเอกธนาธรนะคะแอดมินนึกถึงหนุ่มแกร่งคนหนึ่งค่ะ ท่านเนี่ยทำได้หลากหลายนะคะ หลายอย่างมากค่ะ อย่างเช่นการแข่งขันวิ่งเทรลระดับโลกเนี่ยท่านก็ทำมาแล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยวิ่งเกือบเจ็ดวันเลยค่ะ ใช้เวลารวมกว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เส้นทางยาวกว่า สามร้อย กิโลเมตรค่ะ แถมได้ที่หนึ่งให้คนไทยอีกนะคะ ถือว่าคนคนนี้เนี่ยมีความสามารถมากๆค่ะ แล้วก็มีอะไรที่เขาทำไม่ได้บ้างนะคะแอดมินก็นึกไม่ค่อยออกค่ะ แต่ก็มีอยู่เรื่องนึงแน่ๆที่เขาทำไม่ได้คือการร้องเพลงให้เข้าคีย์นะคะ อันนี้แอดมินยอมรับค่ะ ว่าทำไม่ได้จริงๆนะคะ ถ้าเกิดเรามาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการถกเถียง ความคึกคักของการถกเถียงเรื่องไฟป่ากับเรื่องของพวก พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย การไปอาสาดับไฟป่าของคุณธนาธรนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญค่ะ มีนัยยะนะคะ แล้วก็แย่งซีนวัดพลังกับใครหรือไม่ อันนี้ก็หลากหลายความคิดเห็นนะคะ บ้างก็วิจารณ์ยันคอสตูมของท่านเลยนะคะ คุณธนาธรค่ะ ท่านเคยเป็นหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่นะคะ และพรรคอนาคตใหม่เนี่ยก็ถูกวินิจฉัยยุบนะคะ ถูกตัดสิทธิทางการเมืองตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ตอนนี้ท่านเป็นแค่ประธานคณะก้าวหน้านะคะ แต่บารมีทางการเมืองของท่านก็ไม่เคยจางหายนะคะ การเยือนเชียงใหม่จากการอาสาดับไฟป่าของคุณธนาธรเนี่ยชัดเจนนะในการดำรงอยู่ชัดเจนในบารมีทางการเมืองนะคะตอนที่คุณธนาธรเนี่ยไปเป็นวิทยากรค่ะในการสัมมนาของกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎรในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ท่านเคยให้สัมภาษณ์ค่ะว่าการยุบพรรคเนี่ยไม่ทำให้พรรคก้าวไกลหนักใจเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพรรคอนาคตใหม่เนี่ยก็ผ่านการถูกยุบพรรคมาแล้วค่ะ ท่านพูดว่าเชื่อว่าผู้สนับสนุนเข้าใจนะคะ แล้วก็พร้อมจะเดินทางต่อค่ะ ท่านบอกว่าการยุบพรรคเนี่ยจะทำให้คนเห็นอกเห็นใจถึงความไม่เป็นธรรมนะคะ แล้วก็ความไม่ถูกต้องที่ดำรงอยู่ในประเทศค่ะ เมื่อผู้สื่อข่าวถามนะว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่นะคะ คุณธนาธรท่านก็หัวเราะนะคะ พร้อมกล่าวว่าแล้วแต่ประชาชน แต่คณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกลเนี่ยมุ่งมั่นทำงานทุกวันให้ดีที่สุด เพื่อแสดงให้ประชาชนเห็นว่าพวกเราเนี่ยตั้งใจจริงที่จะเปลี่ยนประเทศให้ประเทศไทยดีขึ้น ให้ประชาชนเข้าถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ ท่านกล่าวนะคะ ในกรณีของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ สสบัญชีรายชื่อ และก็ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะ ท่านก็ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่หกที่ผ่านมานะคะ หกเมษายนค่ะ ที่โรงแรมเมเปิลนะคะ ย่านบางนากทมค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการยุบพรรคนะคะ คุณพิธาท่านก็กล่าวค่ะว่าจากการฟังความคิดเห็นของทุกพรรคการเมืองเนี่ย ซึ่งต่างก็ไม่เห็นด้วยนะคะกับโทษยุบพรรคค่ะ ท่านบอกว่าฝากไปถามนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการยุบพรรคเพื่อทำลายล้างทางการเมือง ท่านบอกว่าที่ผ่านมา ยี่สิบ ปีเนี่ย การยุบพรรคการเมืองหากเป็นครั้งนี้ก็ถือว่าครั้งที่สี่ที่ห้าแล้ว ซึ่งต้องดูว่าสมเหตุสมผลหรือไม่ค่ะ ซึ่งท่านบอกว่าไม่ใช่เรื่องของพรรคก้าวไกลพรรคเดียว แต่เป็นเรื่องของระบบประชาธิปไตยนะคะ จึงขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายค่ะ กลับมาต่อสู้ในระบบ ชนะก็คือชนะ แพ้ก็คือแพ้ และส่วนตัวก็ไม่รู้ว่าผู้มีอำนาจในการยุบพรรคเนี่ยได้ถามตัวเองหรือไม่ว่ายุบพรรคไปจะได้อะไร ซึ่งในระยะสั้นเนี่ยอาจทำให้พรรคที่ถูกยุบอ่อนแรงลงนะคะ ทำให้ฝ่ายค้านระดับหนึ่งอ่อนแอลง แต่ในระยะยาวขณะเดียวกันมันก็เป็นการติดเทอร์โบ ทำให้พรรคที่ถูกยุบได้แต้มต่อทางการเมืองในการเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะ อันนี้คือคุณพิธาให้สัมภาษณ์นะคะ แอดมินว่าบุคคลคนหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในวงการไหนค่ะ การที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับการชื่นชมชื่นชอบหรือศรัทธาแบบยาวๆนะคะ เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายค่ะ คนคนนั้นเนี่ยต้องมีอะไรให้น่าจดจำพอสมควรนะคะ คนคนนั้นต้องซื่อสัตย์ค่ะ มีจุดยืนที่แน่นอน รักษาคำพูด เพราะว่าคำพูดเนี่ยเป็นนายเราเสมอนะคะ ผู้นำหรือผู้บริหารที่ประชาชนศรัทธาเนี่ยจะเป็นตำนานค่ะ แม้ไม่มีตำแหน่งนะคะ ดังวลีคำคมที่เขาพูดกันนะคะ ว่าตำแหน่งอยู่ไม่นานค่ะ แต่ว่าตำนานเนี่ยจะคงอยู่ตลอดไปนะคะ ตำแหน่งอยู่ไม่นานค่ะ แต่ว่าตำนานอยู่ไม่ลืมนะคะ ยากอย่างยิ่งค่ะที่เราเนี่ยจะลบคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจออกจากสมการทางการเมืองนะคะ และก็ยากอย่างยิ่งที่เราจะลบพ่อของฟ้าออกจากความคิดคำนึงของพวกเรา หรือว่าคนที่รักและก็ศรัทธาท่านนะคะ เช่นเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ พ่อของส้มก็คือตำนานคนหนึ่งนะคะ ยากที่จะลบออกจากใจของพวกเราเช่นกันค่ะ ถูกไหมคะและในความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะคะ ก็ยังยืนยันและก็เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ กับประโยคที่ว่าก้าวไกลเนี่ยไม่ใช่ภัยคุกคามนะคะ แต่คือสะพานเชื่อมจากอดีตสู่อนาคตค่ะ อนาคตที่ทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันนะคะ ประเทศไทยก็เท่าทันโลกค่ะ และแน่นอนค่ะ ก้าวไกลเท่านั้นคือคำตอบสุดท้ายค่ะ